สวัสดีค่ะทุกคน นี่เห็นบ้านข้างหลังดาไหมคะ นี่เป็นบ้านมือสองนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นบ้านมือสองแต่เป็นบ้านมือสองสภาพดีสุดๆเลย เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาดูแลบ้านเป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปชมนะคะ โอ้เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าพิกัดเนี่ยบ้านหลังนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่เมืองลีงนะคะอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันนะคะ เพราะว่าภายในบ้านบอกเลยว่าแบบ โอ้โห แจ่มมากๆ พูดเลยว่าดีสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันเลยค่ะ ไปค่ะ เริ่มจากทางเข้าบ้านเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้อะดาตีไปเลยนะหนึ่งคันสองคันสามคันสี่คันดูไปแล้วได้ประมาณสี่คันเลยคุณผู้ชม มันเลิศมากนะพูดเลยบริเวณบ้านแบบนี้นะคะ หลังคาก็สามารถคลุมรถได้นะคะ กันแดดกันฝนได้เนี่ยประมาณสองคันนะคะ ส่วนข้างนอกเนี่ยก็สามารถจอดอีกได้อีกประมาณสองคันนะคะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็เราก็จะเข้ามาในตัวบ้านนี่ให้ชมข้างๆบ้านก่อน แล้วเราจะเดินมา บริเวณ หน้าบ้านนะคะ นี่คือหน้าบ้านค่ะคุณผู้ชม โอ้ สวยจึ้งมากพูดเลย แล้วบอกเลยนะว่าราคาย่อมเยาสุดๆเลยนะคะ เข้ามานะคะ นี่ภายในตัวบ้าน ดู ดูก่อน มี chandelier ด้วยค่ะคุณ เออ ดูสิคะ พื้นกระเบื้อง เจ้าของบ้านเขาคัดสรรเอง เขาบอกว่าเขาเขาลงมือทำด้วยตัวเองเลยบ้านหลังนี้เขาคิด ในส่วนของการออกแบบหรืออะไรเนี่ย ก็คือเขาคิดแล้วก็ทำร่วมกับสถาปนิกเลยนะคะ นี่บริเวณบ้าน ภายในนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นบริเวณห้องโถง มีที่ห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ ตรงนี้ก็เป็นห้องโถง ในส่วนของอ่าอลูมิเนียม built-in ตรงนี้ก็คือเจ้าของบ้านเขาให้กับทางบ้านมาด้วยเลยนะคะ พร้อมกันไม่ได้ถอดออกนะคะ แล้วตรงนี้เป็นบริเวณครัวค่ะ น่ารักมากๆเลยอะพูดเลยนะ คุ้มมากบ้านหลังนี้ นี่มี เตาไฟฟ้าให้อ่ะโทษทีค่ะ เตาแก๊สให้เนาะ แล้วก็จะมีเครื่องดูดควันให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบน่ารักมากๆ อืมนะคุณผู้ชม แล้วก็มาตรงนี้บริเวณนี้คือห้องนอนค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีฟังก์ชันสองห้องนอน แล้วก็สามห้องน้ำและหนึ่งห้องครัว แล้วก็โถงใหญ่ๆที่เห็นไปเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้คือห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ ซึ่งมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะ นี่ค่ะห้องน้ำน่ารักมากคุณผู้ชม บอกเลยว่าสวยสวยไม่ไหว เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งซึ่งมีห้องน้ำภายในตัวเช่นกันนะคะ นี่ห้องนี้ค่ะ ดูเลย เป็นไงคุณผู้ชม จึงปะ สวยสุดๆ บอกเลย อ่า นี่ห้องน้ำค่ะ น่ารักมาก สภาพดีนะ เป็นมือสองที่สภาพดีเลยนะคะ นี่เลย ดู สภาพเหมือนใหม่ เหมือนรีโนเวทมาแล้วนะคะ นี่ ห้องโถงห้องครัวก็จะอยู่ใกล้ๆกัน ดูดีไม่ไหว พูดเลยนะ สวยจริงๆ สวยจริงๆค่ะ อ่า มาดูบริเวณ อ่า บรรยากาศนอกรอบบ้างนะคะ เมื่อกี้ภายในบ้านแล้ว ตรงนี้ก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆค่ะ เราสามารถปลูกหญ้าปลูกอะไรได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นไม้แถมให้ด้วยค่ะ นี่น่ารักกรุบๆเลย มีต้นมะม่วงแล้วก็ต้นต้นหมากหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะ นี่ก็บริเวณนอกบ้านนะคะ เมืองลิงค่ะ โอ้ย น่ารักอ่ะ บรรยากาศคือ slow life สุดๆเลยอ่ะทุกคนนะ ใครสนใจใครชอบบ้านหลังนี้ก็ทักดามาได้เลยนะคะ ดายินดีดูเรื่องด้านสินเชื่อให้นะคะ ตลอดจนโอนกรรมสิทธิ์เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ไงดาขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ